ก็เรียนว่าวันนี้ก็คงจะเป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่งนะครับในการที่จะ ได้ร่วมมือกันโดยเฉพาะยิ่งทางเทศบาลร่วมกับทางกรมศิลปากร โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของคลองคูเมืองซึ่งเป็นกำแพงเมือง ได้ประกาศเป็นเขต โบราณสถานก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ยังเป็นประเด็นปัญหาแล้วก็มีผลกระทบกับ ชีวิตวิถีชีวิตแล้วก็เกิดความขัดแย้งซึ่งเราไม่รู้ว่าจะเดินหน้าอย่างไรดีซึ่งมันค้างคากันมายาวนานมาก เหลือเพียงส่วนน้อยเท่านั้นเองแค่อีกไม่กี่พื้นที่อีกไม่กี่ตารางเมตรเราก็จะสามารถ
ครับ ทำได้สมบูรณ์
ทำได้สมบูรณ์นะ แสงไม่บอกอะไรเนี่ยเนี่ยตรงนี้ด้านข้างอันนี้มันจะสูงกว่าระดับลดหลั่นไปห้าสิบเมตรห้าสิบเซนห้าสิบเซนตลอดนะจนมาถึงบล็อกเนี้ยบล็อกน้ำคือเรื่องน้ำเสียเรื่องอะไรอ่ะเขาเลยมาทำ
อันนี้ ครับอันนี้
ปั้นคันขึ้นมา
ครับเนี่ยครับก็ก็เลยผมผมไม่แน่ใจว่าระดับเนี่ยมันเป็นระดับที่เกิดจากการทำในช่วง
ใช่
จบโบราณ
หลัง หรือว่า
ไม่ไม่มันมาทำในตอนไอ้ชลประทานเข้ามาทำกรมชลที่อ่าเพื่อที่จะให้อ่าอะไรนะดู
คือไม่ให้น้ำมันต่ำกว่าตลิ่งเกินไปมันจะดูดูดูมี มีชีวิตอีกแบบหนึ่งครับ
ใช่ คือคือแต่ก่อนเนี่ยมัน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 จะ
ไป
มันจะไปฮะ
ต้นทางมันจะแห้งไปเลยประมาณนี้ก็เลยต้องกักเก็บเป็น step step ไปครับ
มันมีทางเข้าเมืองไงมันมีให้ เป็นแหล่งใช้ประโยชน์เป็นพื้นที่สาธารณะได้ท่องเที่ยวด้วยฮะนี่ครับก็เลยไปไปดีไซน์จากแบบของอะไรเกาหลีมา
ครับท่องเที่ยวด้วยครับ ครับ
ไปกดไม่ไปอ่ะ เป็นดิน
อ๋อ
แล้วมันมีต้นไม้คุมอยู่ วันนี้ยังมีร่องรอยที่เป็นลักษณะที่เป็นสูงสูงครับใช่
กำแพงกำแพง
คูเมืองสูงอยู่ประมาณสักผมว่าสามเมตรห้าสิบได้
เฮ้ยหนีตรงนี้เรามาทำอะไรได้ไหม
มันยังอยู่นะเดี๋ยวถ้าวันนี้ขับไปดูได้แล้วถ้าจะจะจะมี
ก็ คือ เราคงสภาพธรรมชาติไว้
ในการฟื้นฟูหรืออนุรักษ์ไว้ผมว่ามันจะ